ตอนนี้ นักท่องเที่ยวชาวไทยที่ไปเที่ยวเกาหลีนั้นต้องบอกว่ามีน้อยลงนะครับ ก็เนื่องด้วยเหตุผลด้านตม.นะครับที่เข้มข้นนะครับ บางคน พอพอไปถึง สนามบินเกาหลีก็ถูกตรวจสอบโดยตม.เกาหลีแล้วก็ถูกกักตัว แล้วก็ถูกส่งกลับโดยที่ทางเขาเองก็ไม่ได้บอกสาเหตุว่าส่งกลับเป็นเพราะอะไร แม้แต่ข้าราชการไทยก็ยังโดนนะครับก็ยังโดน ถึงแม้ว่าตอนนี้ กระแสนักท่องเที่ยวจากไทยจะน้อยลงนะครับในเกาหลี คือไปเที่ยวน้อยลงอะเพราะวันผ่านยาก แต่มันก็สวนทางกับการท่องเที่ยวเกาหลีที่ เติบโตขึ้นมานะครับ ก็เนื่องด้วยจะมีนักท่องเที่ยวจากจีนเวียดนาม สิงคโปร์แล้วก็ ฟิลิปปินส์เข้ามาเที่ยวนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็แปลกใจไม่น้อยว่าทำไมประเทศเหล่านี้ ทางเกาหลีนั้น เขาไม่เข้มข้นนะครับเหมือนอย่างที่เข้มข้นกับคนไทยนะครับ ซึ่งถ้าจะตม.เกาหลีถ้าจะเข้มข้นขนาดนี้มันก็ต้องเข้มข้นไปกับ ทุกประเทศที่เข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็งงนะครับ แต่ส่วนหนึ่งผมก็พอเข้าใจว่า นักท่องเที่ยวชาวไทยที่เข้าไปเที่ยวในเกาหลีบางคนก็ ไม่ยอมกลับนะครับพอวีซ่าการท่องเที่ยวหมดอายุ ก็ไม่ยอมกลับก็ ลักลอบไปทำงานนะครับว่าง่ายก็คือเป็นผีน้อย ส่วนเรื่องคนไทยไปทำงานที่เกาหลีลักลอบไปนี่ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับคือ จะไม่ขอวิจารณ์ตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ นักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยนะครับ ก็หันไปเที่ยว ประเทศอื่นแทนนะครับ คือก็คือหมายถึงคนมีตังค์ละ ซึ่งบางคนก็ไปจีนบางคนก็ไปญี่ปุ่นซึ่งจีนกับญี่ปุ่นนี้มักก็ต้องยอม ก็ต้องยอมรับว่า ไม่ไม่ไม่เข้มนะครับคือไม่เข้มงวดเหมือนทางเกาหลีนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับคือตอนนี้ทางจีนก็ฟรีวีซ่านะครับ ทำให้คนไทยหลายคนนะครับก็หันไปเที่ยวจีนมากขึ้นนะครับ แล้วก็จีนนี่ก็เป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเกาหลีซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวเขาเยอะเยอะนะครับเยอะเยอะทีเดียวละเยอะกว่าเกาหลีด้วยซ้ำทำให้คนไทยนั้นก็เริ่มไปเที่ยวจีนมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่ญี่ปุ่นนะครับเพราะมันสามารถเข้าง่ายกว่านะครับ แต่ถ้ามองในมุมกลับกันนะครับในขณะที่นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีนี่มาเที่ยวที่ไทยนี่ง่ายครับ คือไม่ต้องโดนตม.กักตัวละนะครับคือเข้ามาเที่ยวได้อย่างเต็มที่ได้อย่าง สบายว่างั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ คือผมก็อยากจะทางให้ทางประเทศไทยนะครับลองทำดูแบบเกาหลีบ้างนะครับคือเข้ม เข้มงวดกับนักท่องเที่ยวเกาหลีเพื่อเป็นการแก้เผ็ดนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็ไม่อยากจะให้ดราม่ากันคือผมพูดในมองมุมมองของผมเองนะครับ คือในเมื่อเขาเข้มกับเราเราก็น่าจะเข้มกับเขานะครับ ก็อย่าดราม่าผมแล้วกันผมก็ <coughs> พูดตามความคิดของผมนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าทางเกาหลีนั้นเขาจะมีการผ่อนผัน กับกรณีนักท่องเที่ยวไทยหรือไม่นะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมคงจะไม่ไปเที่ยวเกาหลีนะครับเพราะว่าผมไม่มีตังค์นะครับ แล้วก็อายุมากแล้วก็เที่ยวที่ประเทศไทยดีกว่านะครับมีสถานที่ให้เที่ยวเยอะแยะนะครับและ หลายสิ่งหลายอย่างผมหลายสถานที่ผมก็ยังไม่เคยไปนะครับ ส่วนคนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนั้นก็คือมันก็เป็นสิทธิของแล้วแต่บุคคลนะครับว่าง่ายก็คือ เงินในกระเป๋าใครกระเป๋ามันนะครับก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ครับถ้าข้อมูลผมผิดพลาดหรือ ไม่ถูกต้องตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขออย่าดราม่ากันนะครับก็พูดไปตามความรู้สึกนะครับ